เก็บภาพวิว หมอกสวย ยามเช้า หมอกภูผาขาม ภูผาขามนะครับ หมอกยามเช้า จุดชมวิว เอาเมฆสวยมาฝากนะครับ วันนี้ลงทุนลุยฝน ฝนตกก็ปั่นนะครับ อากาศเย็นสบาย สัมผัสหมอกยามเช้านะครับ ตื่นมาเช้าๆ มีอาการมึนๆ ปวดหัว มาปั่นจักรยานมาได้ไม่ถึง 10 กิโล อาการปวดหัวก็หายไปเองนะครับ ไม่ต้องพึ่งยา ปั่นลุยฝน ชมหมอกสวย ตอนนี้หมอกเริ่มจางแล้ว สวนกันได้ไหมคันนา คันนา สวน โอ้ย ฝั่งภูผาขามครับ ตอนนี้เริ่มสวยแล้ว ฝั่งภูผาขาม เริ่มมีหมอก ฝั่งภูผากูดนะครับ วิวสวยมากครับตอนนี้ ในวันฝนตกพรำๆ อันนี้ตอนเกือบ 8 โมง หมอกขึ้นหนาเลยนะครับตอนนี้ ฝนหยุด ฝนหยุดตก ก็จะได้เห็นไอหมอก